ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นนกพิราบเนาะ บนนู้นก็จะเป็นกา กาบินได้ ตัวนี้ไม่ใช่กาตั้งน้ำครับผม <laughs> กาบินได้เนาะบรรยากาศ น่ะแอบมาอยู่ข้างหลัง ตัวนี้ ไปหาคู่แล้วใช่ไหม บรรยากาศรอบๆ ตัวโน้นก็ขาวก็จะเป็นน้ำที่เขาปั่น น้ำเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น น้ำพุ ในสวนลุมพินีครับผม ในสวนลุมพินี ก็บรรยากาศดีครับเย็น เย็นสบาย ตรงนี้ก็ทำ อันนั้น ทำก้อนหินไว้ ตัวนี้ก็สำหรับ เดินบริหาร หน้าเท้าเนาะ น่าจะเป็นการถอดแล้วก็เดิน นวดฝ่าเท้า เป็นที่นวดฝ่าเท้า ประมาณนี้ บรรยากาศรอบๆ เดินเสร็จแล้วก็มานั่งนั่งแล้วก็เดินเนาะ น้ำก็ถือว่าไม่ใสเท่าไหร่ แต่ว่าก็ยังมีเครื่องบำบัดอยู่เนาะ เครื่องบำบัดมี 2-3 ตัว แต่ละบ่อเนาะ